สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะฮะพบกับผมอีกเช่นเคยครับTANET UBPATAMครับ นี่ก็นำท่านมาพบกับ เหล่าบรรดารถขุดชั้นนำของเมืองไทยครับ อีกหน้างานหนึ่งครับ งานบึงครับบึงใหญ่ครับ พบกับโกเบ SK200 รุ่น8 Super X ครับ โกเบ SK200 รุ่น8 Super X มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ Hino J05E TG ครับ152 แรงม้าครับที่ 2,000 รอบต่อนาทีครับใบแท็ก 80 เซนครับ roller 7 ตัว carrier 2 บุ้งกี 0.93 ลูกบาศก์เซนติเมตรครับทำงานคู่กับตัว 140 ของโกเบนะฮะ มาดูการทำงานกันต่อครับของเจ้าโกเบ SK200 รุ่น8 Super X ครับ สภาพเห็นที่แรกสวยเลยนะฮะโอ้โหรักษารถได้ดีครับ เจ้าของขับเองนะฮะดูไฟสวิงครับเอกลักษณ์ที่เป็นของโกเบนะฮะ ไฟสวิงยังติดทุกหลอดนะครับ4หลอดติดพร้อมกันครับ โกเบ SK200 รุ่น8 Super X มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ Hino J05E TG ครับ มาพร้อมปั๊มคาวาซากิ K3V นะฮะ โอ้สภาพรถยัง นิ่งเลยฮะเสียงเครื่องยนต์เงียบเลยครับ โอ้ ไม่เคยเจอรถโกเบ รุ่น8 Super X สภาพสมบูรณ์อย่างนี้นะฮะ ไฟสวิงที่เป็นเอกลักษณ์ของโกเบติดทุกหลอดเลยฮะดูครับ4หลอดติดพร้อมกันแล้วฮะ ไฟแท็ก80 เซนครับ roller 7 ตัว carrier 2โอ้งานบึงนะฮะ สุดยอดเลยฮะ อยู่บนรับดินก็จะเป็นโกเบโคบาสุ PC 200 รุ่น8นะฮะ ฝั่งนู้นก็จะเป็น140โกเบครับ ตัวนู้นไม่ติดครับไฟสวิงนะฮะ ดินเหนียวๆเนืดๆนะฮะดินบึงครับบึงขนาดใหญ่ครับ โอ้ ไม่ได้น้อยนะพื้นที่ครับดูครับ รถเยอะมากครับ 15-16 คันแล้วฮะสำหรับแมคโครนะฮะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นโกเบ SK200 รุ่น 10 HM นะฮะ แต่ข้างบนรับดินไม่รู้เป็นรุ่นไหนนะฮะ แต่คันนี้ครับไฮไลท์นะครับพระเอกของเราครับ โอ้รักษารถได้ดีครับ เจ้าของขับคนเดียวครับ รู้จักกับช่างศูนย์ตลอด เช็คศูนย์ตลอดเลยฮะมีปัญหาอะไรช่างศูนย์จัดการให้ครับ ไฟสวิงที่เป็นเอกลักษณ์ก็ไม่ปล่อยให้ขาดครับ ยังคงทำงานทุกหลอดครับ เสียงเครื่องยนต์นี่เงียบเลยฮะ ยอดเลยครับ โอ้โห เพิ่งเคยเจอนะฮะ โกเบ SK200 รุ่น8 Super X ที่สภาพสมบูรณ์ขนาดนี้ครับ บางเจ้านี่ไฟสวิงไม่ติดเลยนะฮะ นี่ว่าแต่รุ่น8เลยครับรุ่น10ตัวท็อปบางเจ้านี่ไฟสวิงยังไม่ติดเลยครับบางคนไม่รักษารถนะครับ ถ้าจ้างเขาก็จะขับอย่างเดียวครับ ถ้าเจ้าของขับเองก็จะดูแลรักษารถอย่างดีครับเหมือนคันนี้นะฮะ โอ้โห เห็นแล้ว ผมเห็นแวบแรกผมเห็นไฟสวิงผมดิ่งเข้ามาหาเลยนะฮะโอ้โหสุดยอดครับ รักษารถได้ดีครับ ทางมันแคบนะฮะต้องถอยหลังลงมาครับ เดินหน้าไม่ได้ครับ ระยะเลี้ยวไม่พอนะ โอ้บึงขนาดใหญ่ครับ เสร็จแค่ ไม่ถึง 30% ครับ ยังเหลืออีกเยอะครับ ที่ปักธงไว้นะฮะดูครับ ถ้า10 ล้อน้อยเนี่ยงานจะไม่ได้นะฮะดูครับบึงขนาดใหญ่ครับ ฝากไปถึงไตติดนะครับ เจ้าของโกเบ SK200 รุ่น 10 ตัวท็อปนะฮะที่มาจากระยองที่ ลุยงานเขื่อนนะฮะ สนใจจะมาวิ่งร่วมก็มาได้นะฮะ ฝากถึงไตติดครับ รถเยอะครับ มีหลากหลายยี่ห้อครับ XCMG โกเบ Cat โคมัตสุนะฮะ แต่สภาพโอ้แจ๋วเลยครับคันนี้นะ ยืนตักหลังเสือครับนี่เขาเรียกยืนตักหลังเสือ ไฮไลท์นะฮะ ถึงจะอายุรถหลายปีแต่ว่า ช่างศูนย์เช็คตลอดนะฮะ ไม่ปล่อยให้มีปัญหาครับเครื่องไม่มีโหลดครับดูครับทำงานแล้ว ไม่มีเยิ้มเลยครับ ชุดปั๊มแพชุดปั๊มสวิงครับ ไม่มีจุดรั่วเลยครับโอ้ เห็นแล้ว ดีก็ไปนั่งผ่อนรถใหม่นะฮะ อดีตเรือธงของโกเบนะฮะลองมาจากตัวซูเปอร์ครับ แล้วก็ลองมาจากตัวโกเบรุ่น8ตัวแรกครับ รุ่น8ตัวแรกจะมีโอ้หลายเวอร์ชันนะฮะ8ธรรมดา8ซูเปอร์นะฮะ8 Super X แล้วก็ XM ครับ ก่อนที่กระโดดมาเป็นรุ่น10ตัวท็อปกับตัว standard ครับตัว SM นะฮะ รับดินข้างบนก็จะเป็นโคบัสุ PC 200รุ่น8นะฮะ โอ้เสียงนิ่มๆเลยครับ ไม่มีโหลดเลยครับ ปกติรุ่นนี้ถ้าไม่ดูแลรักษาดีๆนะฮะ โหลดหมดแล้วครับ ทำงานไม่ได้ครับ แต่นี่ เช็คศูนย์ตลอดนะฮะช่างศูนย์ มีปัญหาช่างศูนย์มาหาตลอดเลยฮะ เต็มไปแล้วครับ ยอดเลยครับ มาอยู่ฝั่งของ100ตัว200ไม่ได้ยิน140เลยครับ